สวัสดีสาวกไก่เดือยทองทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Tottenham Fan Club อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์กันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นข่าวแรก บาร์เซโลนาถูกปฏิเสธข้อเสนอขอยืมตัวโจวานนี่ โลเซลโซกองกลางชาวอาร์เจนตินในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ เดลี่เอ็กเพรสสื่ออังกฤษเปิดเผยว่าบาร์เซโลนาล้มเหลวในการเจรจากับท็อตแนมฮอตสเปอร์เพื่อขอยืมตัวโลเซลโซตลอดฤดูกาล 2023-2024 เพราะถูกแอนพอสเตโคกูขัดขวางความเป็นไปได้ในการย้ายทีมครั้งนี้ โลเซลโซถูกเลือกเป็นเป้าหมายของเทรนเนอร์ชาบีเอร์นันเดสที่ต้องการกองกลางสร้างสรรค์เกม และมีจุดเด่นที่การจ่ายบอลแต่การตัดสินใจดำเนินการในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ถูกท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอบปฏิเสธกลับอย่างรวดเร็ว รายงานข่าวระบุว่าคนที่ปฏิเสธการย้ายทีมครั้งนี้คือพอสเตโคกูผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ตัดสินใจเลยว่าโลเซลโซจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาล 2023-2024 แม้ในช่วงต้นฤดูกาลนี้กองกลางวัย 27 ปีเพิ่งลงเล่นไป 2 เกม เป็นการลงเป็นสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกและลงตัวจริงในเกมคาราบาวคัพแต่เชื่อว่าพอสเตโคกูได้วางโลเซลโซเป็นตัวเลือกสำรองในตำแหน่งของเจมส์แมดิสันก่อนหน้านี้โลเซลโซได้รับความสนใจจากกาลาตาสลายด้วยแต่มิดฟิลด์เท้าซ้ายไม่ปรารถนาที่จะย้ายไปเล่นในลีกตุรกีมากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแอนพอสเตโคกูผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์เชื่อมั่นเต็มที่ว่าเบรนแนนจอห์นสันจะเข้ากับทีมได้อย่างลงตัว จอห์นสันย้ายจากนอตติงแฮมฟอเรสต์มาร่วมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ด้วยค่าตัวสูงถึง 45 ล้านปอนด์เป็นการเจียดเอาค่าตัวของแฮร์รี่เคนมาจ่าย แต่ทั้งสองคนเป็นตัวรุกคนละสไตล์เบรนแนนจอห์นสันกองหน้าวัย 22 ปีดีกรีทีมชาติเวลส์ยังไม่ปรากฏรายชื่ออยู่ในทีมเกมที่สเปอร์บุกชนะเบอร์ลี่ 5-2 เพราะลงทะเบียนไม่ทันเวลาทำให้ต้องรอเวลาประเดิมสนามหลังผ่านพ้นสัปดาห์ทีมชาติ โดยอังเก้ได้กล่าวถึงเบรนแนนจอห์นสันเอาไว้ว่าเขาคือนักเตะหนุ่มที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกคน เขาคือตัวอันตรายอย่างแท้จริงในแถว 2 เขามีความแตกต่างจากนักเตะที่เรามีอยู่ เขาหนุ่มแน่นและมีความทะเยอทะยาน เขานี่แหละนักเตะต้นแบบสำหรับผม มันเป็นเรื่องของบุคคลพอๆกันกับนักฟุตบอล เมื่อมองดูเขาแล้วเขาน่าจะเข้ากับทีมชุดนี้ได้อย่างลงตัว เขามีความทะเยอทะยานและหิวกระหาย ต้องการยกระดับเกมของตัวเองขึ้นไปอีกขั้น ทั้งเรื่องคุณสมบัติทางเทคนิคและร่างกายที่เขามี เขาน่าจะลงตัวกับทีมได้เป็นอย่างดี อังเก้พอสเซโคกูพูดถึงเบรนแนนจอห์นสันที่มีโอกาสประเดิมสนามในเกมพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านรับมือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันที่ 16 กันยายนมากันที่ประเด็นข่าวต่อมา อูโกโยริสผู้รักษาประตูท็อตแนมฮอตสเปอร์อธิบายการตัดสินใจของเขาที่ปฏิเสธการย้ายไปยังสโมสรวัยเด็กอย่างนี้ในชั่วโมงสุดท้ายของตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยที่อนาคตของนายทวารรุ่นเก่าตอนนี้ยังตกอยู่ในความไม่แน่นอน มือกาววัย 36 ปีมีอิสระที่จะย้ายออกจากสเปอร์ตลอดช่วงซัมเมอร์ และเขาได้รับอนุญาตให้ไม่ต้องเดินทางไปออสเตรเลียเพื่อทัวร์ปรีซีซั่นของสโมสร เพื่อที่เขาจะได้สำรวจโอกาสในการย้ายทีม โยริสตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสร รวมถึงทีมจากซาอุดิอาระเบียโปรลีกและได้รับการติดต่อจากลาซิโอและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงท้ายของตลาดนักเตะ แต่ทีมเหล่านั้นต้องการให้โยริสเป็นตัวเลือกตัวสำรองเท่านั้น ในขณะที่เจ้าของแชมป์ฟุตบอลโลกยังคงเชื่อว่าเขาดีพอที่จะเป็นตัวเลือกแรก ดังนั้นเขาจึงปฏิเสธการย้ายไปร่วมทีมต่างๆเหล่านั้น ในช่วงดึกของคืนวันศุกร์ที่ 1 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา การกลับไปค้าแข่งกับนีสสโมสรที่เขาเริ่มต้นอาชีพการค้าแข่งของเขา กลายเป็นทางเลือกหลังจากที่ทีมแห่งลีกเอิงตัดสินใจยกเลิกสัญญาของแคสเปอร์ชไมเคิลแต่ฮูโกโยริสกล่าวว่าโอกาสในการย้ายทีมดังกล่าวนั้นเข้ามาช้าเกินไปที่จะพิจารณาอย่างรอบคอบ ในขณะที่เขายังรู้สึกว่ามาซินบุนกาผู้ซึ่งแทนที่ชไมเคิลไปแล้วจะได้รับบทบาทเป็นนายทวารหมายเลขหนึ่งในการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นไนซ์มาตินมือกาวชาวฝรั่งเศสกล่าวว่าผมต้องการเคลียร์ความคลุมเครือเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆในชั่วโมงที่ผ่านมา โดย1ชั่วโมงก่อนตลาดปิด ผมได้รับโทรศัพท์จากเอเย่นที่พูดถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปร่วมทีมนีสโอกาสในการเล่นและโปรเจกต์ด้านกีฬา ปัจจัยขับเคลื่อนที่แท้จริงเบื้องหลังการตัดสินใจของผู้เล่นที่ยิ่งกว่าเงื่อนไขทางการเงิน ที่ไม่ได้ถูกพูดถึงอย่างชัดเจน การเดินทางในอาชีพค้าแข้งของผมแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงการแบ่งปันและการเติบโตร่วมกันนั้น มันช่วยหล่อหลอมการตัดสินใจของผมได้มากเพียงใด และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกลับสู่สโมสรที่ฝึกฝนมากองเชียร์และทีมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่าการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีจากโทรศัพท์โดยที่ไม่มีความคาดหวังหรือโครงการกีฬาที่ชัดเจน โดยมีเวลาเพียง1ชั่วโมงก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดในเวลาที่ผมไม่คาดคิด ผมพูดตามตรงไม่สามารถเซ็นสัญญาได้หากไม่มีวิสัยทัศน์ร่วมกันสำหรับสโมสรนี้จะยังคงเป็นสโมสรที่พิเศษสำหรับผม มันคือเมืองของผมสโมสรของผมสายเลือดของผม วันนี้ผู้รักษาประตูบุนก้าอยู่ในตำแหน่งนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในช่วงเริ่มฤดูกาลผมต้องการเข้าร่วมสโมสรเพื่อการลงเล่นโชว์ฟอร์มใช่การเซ็นสัญญาโดยไม่มีวิสัยทัศน์ทางกีฬาและส่งผลเชิงบวกโดยตรงต่อทีมผมไม่เอาด้วยฮูโกโยริสกล่าวมากันที่ประเด็นข่าวต่อมาสโมสรกาลาตาสลายผ่านข้อตกลงกับสเปอร์ในการคว้าตัวดาวิสันซานเชสร่วมทีมได้สำเร็จ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากาลาตาสลายเร่งมือเพื่อเจรจากับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการคว้าตัวดาวิสันซานเชสโดยทั้งสองสโมสรเหลือเพียงข้อตกลงเรื่องตัวเลข ทั้งนี้ฟาบริซิโอโรมาโนยืนยันในวันเดียวกันว่ากาลาตาสลายเห็นชอบในการจ่ายเงินค่าตัวประมาณ 10-15 ล้านยูโรที่รวมโบนัสส่วนต่างเข้าไปด้วย ซึ่งเรื่องนี้ได้รับการอนุมัติจากไก่เดือยทอง ในส่วนของนักเตะได้รับสัญญาไปจนถึงกลางปี 2027 โดยในรายงานเผยว่าการตรวจร่างกายจะเกิดขึ้นที่ประเทศโคลอมเบีย เพราะนักเตะเดินทางไปรายงานตัวกับทีมชาติ หากไม่มีอะไรผิดพลาด กาลาตาสรายจะเปิดตัวดาวิสันซานเชสอย่างเป็นทางการหลังจากนั้นสำหรับดาวิสันซานเชสถือเป็นนักเตะอีกรายจากสเปอร์ที่กำลังจะย้ายไปเล่นให้ทีมดังในตุรกี หลังจากก่อนหน้านี้มีรายงานกาลาตาสรายตกลงยืมตัวตองกีเอ็นดอมเบเล่มาร่วมทีม มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาสโมสรสเปอร์ยืนยันปล่อยดาวิสันซานเชสกองหลังทีมชาติโคลอมเบียไปให้กาลาตาสลายด้วยสัญญาถาวรดาวิสันซานเชสกลายเป็นส่วนเกินของสเปอร์ในยุคของกุนซือแอนพอสเตโคกูและได้รับโอกาสการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพียงนัดเดียวในฤดูกาลนี้สเปอร์แถลงอย่างเป็นทางการเมื่อวันจันทร์ที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาว่าได้รับข้อเสนอขอซื้อตัวดาวิสันซานเชสจากกาลาตาสรายเป็นที่เรียบร้อยแนวรับทีมชาติโคลอมเบียจึงปิดฉากช่วงเวลา 6 ปีโดยเข้าลงเล่นรวม 207 นัดกับสเปอร์ด้วยการย้ายไปร่วมทีมกาลาตาสรายในสัญญา 4 ปีบวกเงื่อนไขเพิ่มอีกปีค่าตัว 9.5 ล้านยูโรซึ่งตกลงแบ่งจ่ายเป็นเวลา 5 ปี ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดสื่อสารผิดพลาด ทางเราต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ